สวัสดีค่ะ อาจารย์พิชญาภาอินทร์พรหมค่ะ รายวิชาการผดุงครรภ์ไทยหนึ่งในหัวข้อการส่งเสริมสุขภาวะของมารดาและทารกหลังคลอดนะคะ หรือว่า postpartum care ในหัวข้อนี้เราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือการส่งเสริมสุขภาวะของมารดากับของทารกนะคะ ในส่วนของมารดาหลังคลอดเนี่ยนะคะ เราก็จะดูแลตั้งแต่มารดาคลอด สอง ชั่วโมงแรก การดูแลแผลฝีเย็บ การประเมินแผลฝีเย็บ แล้วก็การดูลักษณะของน้ำคาวปลาค่ะ ในส่วนของการส่งเสริมสุขภาวะของทารกหลังคลอดนะคะ เราก็จะดูลักษณะปกติของทารก ดูการประเมินด้วยวิธีของ แอปกาสกอร์ แล้วก็เป็นการบริบาลทารก ได้แก่การรักษาความสะอาด มีปฏิบัติการเกี่ยวข้องกับการอาบน้ำ ทำความสะอาดทารก วิธีการเช็ดตา วิธีการเช็ดทำความสะอาดสะดือ แล้วก็วิธีการห่อผ้าห่อตัวค่ะ การส่งเสริมสุขภาวะของมารดาหลังคลอดนะคะ ในระยะหลังคลอดเนี่ยนะคะ มันก็จะหมายถึงระยะเวลาตั้งแต่หลังคลอดรกจนถึง หก สัปดาห์หลังคลอด ก็จะมีหลักการในการดูแลมารดาหลังคลอดอยู่ สาม อย่างก็คือ หลักการแรกจะเป็นการดูแลมารดาหลังคลอดใน สอง ชั่วโมงแรกนะคะ สอง ชั่วโมงแรกเนี่ยเราก็จะประเมินดูการหดตัวของมดลูก แล้วก็ประเมินการมีปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะ และสุดท้ายก็จะเป็นการประเมินแผลฝีเย็บแล้วก็ลักษณะของน้ำคาวปลานะคะ ซึ่งการประเมินการหดรัดตัวของมดลูกเนี่ยเราจะต้องดูที่วัดความสูงของยอดมดลูกหรือว่า Height of fundus นะคะ เพราะว่าเราจะวัดส่วนสูงของมดลูกลงมาที่ขอบบนของ pubic symphysis เราจะวัดอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งเพื่อดูการคืนสู่สภาพปกติของมดลูกตามธรรมดา หลังคลอดทันทีแล้วนะคะ ระดับของมดลูกเนี่ยที่เราวัดได้ก็จะประมาณสูงประมาณห้าฟุต ห้านิ้วฟุตเหนือหัวหน่าว และก็จะค่อยๆลดลงทุกๆวันอย่างน้อยวันละครึ่งนิ้วนะคะ ประมาณวันที่ สิบถึงสิบสอง หลังคลอด เราจะไม่สามารถคลำมดลูกได้ทางบริเวณหน้าท้อง เพราะว่ามดลูกจะลดต่ำลงมาอยู่ในระดับเดียวกับกระดูก pubic symphysis หรือว่าเข้าสู่เชิงกรานแล้วนะคะ ส่วนการประเมินระดับของปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยนะคะ ใน สอง ชั่วโมงแรกหลังคลอด มารดาอาจจะยังไม่รู้สึกอยากที่จะถ่ายปัสสาวะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการกระตุ้นให้มีการขับปัสสาวะครั้งแรกหลังจากคลอดออกมาประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ เมื่อครบ แปด ชั่วโมงแล้วเนี่ย มารดาจะต้องขับถ่ายปัสสาวะได้เองนะคะ ส่วนการวัดสัญญาณชีพ เราจะทำการวัดสัญญาณชีพของมารดาหลังคลอด สอง ชั่วโมงแรกทุกๆ สี่ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกหลังคลอดเนี่ย เราพบว่าอุณหภูมิของมารดาอาจจะเพิ่มสูงถึง สามสิบแปด องศา ในข้อนี้ถือว่าปกตินะคะ เพราะว่าหลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกไปแล้วเนี่ยนะคะ อุณหภูมิร่างกายจะสูงขึ้น แล้วก็ชีพจรจะสูงนะคะ สาเหตุที่ทำให้อุณหภูมิร่างกายสูงนั้นมาจากการคัดตึงของเต้านม หรือว่าเต้านมอักเสบ หรือแผลบริเวณฝีเย็บนะคะ การประเมินข้อที่สองจะเป็นการประเมินแผลฝีเย็บ เราจะใช้หลักการประเมินของ เรดาร์ อาร์ ตัวแรกมาจากคำว่า redness แผลฝีเย็บมีสีแดงหรือไม่ ข้อที่สอง edema มีลักษณะบวมหรือไม่ Ecchymosis มีการช้ำเลือดหรือไม่ Discharge มีหนองหรือมีหนองไหลออกมาจากแผลหรือไม่ และ approximate ลักษณะของขอบแผลฝีเย็บมีความสม่ำเสมอกันหรือไม่นะคะ เราก็จะใช้เกณฑ์การประเมินอันนี้ในการประเมินลักษณะของแผลฝีเย็บ ส่วนการประเมินเลือดและน้ำคาวปลา คำว่าน้ำคาวปลาหรือโลเคีย เป็นคำที่ใช้เรียกของเหลวที่ออกมาจากช่องคลอดของมารดาที่เพิ่งคลอดบุตร รวมถึงมารดาที่ผ่าตัดคลอดด้วยนะคะ เป็นของเหลวที่ประกอบด้วยเลือด น้ำเหลือง น้ำคร่ำ แล้วก็เยื่อบุโพรงมดลูกที่หลุดออกมา ลักษณะของน้ำคาวปลาจะมี สาม ชนิดนะคะ ชนิดแรก น้ำคาวปลาสีแดงจะออกมาในช่วง สองถึงสาม วันแรกหลังคลอดนะคะ ชนิดที่สอง น้ำคาวปลาสีน้ำตาล จะออกมาในช่วง สี่ถึงเก้า วันหลังคลอด และชนิดที่สาม น้ำคาวปลาสีเหลืองจางๆ หรือสีขาว ก็จะออกมาประมาณวันที่สิบ เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งปกติค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยน้ำคาวปลาก็จะออกมาได้จนถึง สองถึงหก สัปดาห์หลังคลอดนะคะ หรือประมาณ ยี่สิบเอ็ด วัน การส่งเสริมสุขภาวะของทารกนะคะ ทารกแรกเกิดจากครรภ์มารดาถึงอายุครรภ์ สี่ สัปดาห์ หรือ ยี่สิบแปด วันหลังคลอดเนี่ยนะคะ เราจะเรียกว่า newborn การประเมินลักษณะของทารกแรกเกิดนะคะ ลักษณะปกติของทารกแรกเกิดเราจะประเมินอะไรบ้าง อันที่หนึ่งเลยก็คือประเมินน้ำหนักแล้วก็ความยาว อันที่สองนะคะ เราวัดที่เส้นรอบศีรษะแล้วก็เส้นรอบอก แล้วก็ดูสัญญาณชีพนะคะ อุณหภูมิร่างกาย ชีพจร อัตราการหายใจ แล้วก็ความดันโลหิต ดูที่ผิวหนัง ทารกแรกคลอดนะคะ จะมีผิวสีแดงอมชมพู ลักษณะของศีรษะนะคะ ศีรษะของทารกเนี่ยจะไม่สมมาตรกันนะคะ แล้วก็จะเจอบริเวณที่เป็น anterior fontanelle หรือขม่อมทางด้านหน้า จะปิดไม่สนิทนะคะ บริเวณ posterior fontanelle หรือขม่อมทางด้านหลังก็ยังปิดไม่สนิท ส่วนบริเวณ umbilical cord หรือสายสะดือ จะต้องไม่มีเลือดออก ไม่มีหนองหรือน้ำเหลืองไหลออกมานะคะ และสายสะดือจะค่อยๆแห้ง และหลุดใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันหลังคลอด เมื่อทารกคลอดออกมาแล้วนะคะ ทารกจะมีรีเฟล็กซ์ที่สามารถดูดปากตัวเองและดูดน้ำนมมารดาได้ทันทีนะคะ แล้วก็มีการถ่ายขี้เทาออกมาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ส่วนการประเมินร่างกายทั่วไปของทารก เราจะใช้วิธีการประเมินโดยใช้ Apgar Score นะคะ ซึ่ง Apgar Score เนี่ยจะควบคุมลักษณะของทารก ห้า ด้าน ก็คือด้านแรกนะคะ Appearance ก็คือสีผิว Pulse ก็คืออัตราการเต้นของหัวใจ ปฏิกิริยาการตอบโต้ขณะใช้ลูกยางแดงดูดจมูกและปาก การทำงานของกล้ามเนื้อ และการหายใจ โดยเราจะกำหนดคะแนนเป็น ศูนย์ หนึ่ง และ สอง นะคะ ยกตัวอย่างเช่นดูที่สีผิว หากทารกมีลักษณะสีเขียวซีดทั้งตัว เราจะประเมินเป็น ศูนย์ แต่ถ้าทารกมีลำตัวสีชมพู แขนขาซีด ก็จะประเมินเป็น หนึ่ง ส่วนทารกที่มีความปกติ ผิวสีชมพูหรือตัวแดงทั้งตัวก็จะประเมินให้ สอง คะแนนนะคะ ส่วนอัตราการเต้นของหัวใจ ถ้าไม่มีชีพจรเราจะให้ ศูนย์ ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีประเมิน หนึ่ง และมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งต่อนาที ประเมินให้ สอง คะแนน ปฏิกิริยาการตอบโต้ขณะใช้ลูกยางแดงดูดจมูกและปาก ถ้าไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้เราจะให้ ศูนย์ ย์ ทารกหน้าตาเหยเกหรือเสยะหน้าเราจะให้หนึ่ง เมื่อไหร่ที่ไอจามหรือร้องไห้ก็จะให้สองคะแนนค่ะ การทำงานของกล้ามเนื้อ ถ้ากล้ามเนื้ออ่อนปวกเปียก ประเมินให้ศูนย์ แขนขางอเล็กน้อยให้หนึ่ง และทารกแข็งแรงสามารถเคลื่อนไหวได้ดีทั้งแขนและขา เราจะประเมินให้สองคะแนนค่ะ การหายใจ ถ้าทารกไม่มีการหายใจเราจะประเมินให้ศูนย์ หายใจช้า หรือสม่ำเสมอก็จะให้หนึ่ง แต่ถ้าหายใจสม่ำเสมอ แล้วก็มีเสียงร้องนะคะ ร้องดีเราจะประเมินให้สอง ซึ่งสรุปแล้วเนี่ยการประเมินโดยใช้ แอปการ์สกอร์ คะแนนที่ได้นะคะ ในทารกปกติก็ควรจะเป็น เป็นสองคะแนน ในทุกอาการแสดง
เวลาจะอาบน้ำเด็กเราจะเตรียมอ่างอาบน้ำแล้วแต่ว่า หญิงหลังคลอดจะมีนะคะใส่น้ำประมาณครึ่งอ่างและทดสอบความอุ่น ของน้ำโดยใช้ข้อศอก จุ่มลงไปในอ่างน้ำถ้าพบว่ามีความอุ่นพอดีจึงสามารถใช้อาบเด็กได้ถ้าเย็นเกินไปก็ต้องเติมน้ำอุ่นถ้าร้อนเกินไปก็ต้องเติมน้ำเย็นนะคะหลังจากนั้นเราจะทำการห่อตัวแบบเปิดศีรษะเพราะเวลาอาบน้ำเด็กเราจะสระผมด้วย เมื่อเรา ห่อตัวเด็กเสร็จแล้วเราก็จะอุ้มเด็กเหมือนเดิมคือใช้นิ้วโป้งกับนิ้วนางพับใบหูเด็กในที่นี้หุ่นหูพับไม่ได้แต่ปกติเราต้องเอานิ้วโป้งเราพับหูเด็กมาเพื่อกันน้ำเข้า ส่วนอีกด้านหนึ่งเราจะใช้นิ้วนางพับหูเด็กสองนิ้วนี้จะวางตามศีรษะเด็ก ส่วนเท้าเด็กเราจะไว้ใต้รักแร้ของผู้อาบ หลังจากนั้นเราก็จะทำการมีผ้าสำหรับ เช็ด เช็ดหน้าเด็กเราจะใช้ผ้าที่เตรียมไว้ชุบน้ำบีบหมาดๆแล้วก็เช็ดหน้าเด็ก เช็ดหน้า ดูว่าหน้าตาเด็กสะอาดก็จะใช้ผ้าผืนเดียวกันชุบน้ำ ไม่ต้องบิดให้แห้งเอาพอหมาดมากๆชุบมาที่ผมเด็ก นะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้ น้ำยา ได้แชมพูสระผมเด็กบีบใส่มือและทำให้เกิดฟองก่อนแล้วจึงมาชโลมที่ศีรษะเด็กระหว่างนั้นใช้ท้องนิ้วนวดคลึงไปเบาๆเพื่อขจัดพวกสิ่งสกปรก ที่ผมเด็กจนทั่วแล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำนี้ ล้าง ล้างจนสะอาด เมื่อสะอาดแล้วเราจะนำเด็กออกมาวางข้างนอก เพื่อเช็ดศีรษะเด็ก ซับศีรษะเด็กให้แห้ง หลังจากนั้นเราจะค่อยๆคลี่ผ้าที่ห่อตัวเด็กออกนะครับ เหมือนเดิมค่ะ เวลาจับเราจะใช้นิ้วโป้งพับหู นิ้วนางพับหูสองนิ้ววางตามศีรษะเด็ก ส่วนแขนวางขนานกับลำตัวเด็ก จับเด็ก มือนี้ก็ช้อนที่ก้นเด็ก จับเด็กลงมาในอ่าง แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดไปให้ทั่ว โดยที่ไม่ให้โดนสะดือเด็ก ถ้าเด็กมีสะดืออยู่ สะดือยังไม่หลุด หรือเพิ่งหลุดใหม่ๆ เราจะไม่ให้น้ำโดนสะดือ เราก็เช็ดถูไป โดยเฉพาะตรงบริเวณอวัยวะเพศหรือตรงก้น ตรงขาหนีบ ต้องล้างเช็ดให้สะอาด เมื่อด้านหน้าสะอาด เราจะใช้มือล็อกเด็กลงนะคะ แล้วก็จับเด็กพลิกคว่ำ เพื่อที่จะอาบด้านหลังเด็ก ตรงก้นเราควรจะใช้มือล้างทำความสะอาดให้เด็ก เมื่อพบว่าสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็จับเด็ก หงายหน้าขึ้นมานะคะ ตรวจดูอีกครั้งหนึ่ง ล้างตรงส่วนที่เป็นข้อพับต่างๆ แล้วก็อุ้มเด็กขึ้นมาวางที่ผ้า เมื่อนำเด็กขึ้นจากอ่างอาบน้ำ เราจะทำการซับตัวให้แห้ง แล้วก็ใช้ผ้าที่ซับตัวห่อตัวเด็กไว้ก่อนเพื่อคีบวอร์ม หลังจากนั้นเราจะทำการเช็ดตาเด็กโดยใช้สำลีสองก้อนเช็ดจากหัวตาไปหางตา แล้วก็ทิ้งไป พอต้นบัตรเช็ดทำความสะอาดจมูกทั้งสองข้าง แล้วก็ผ้าที่เราจะใช้นิ้วสอดเข้าไปนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดลิ้นเด็กเหงือกแล้วก็ในกระพุ้งแก้ม หลังจากนั้นก็จะเปิดสะดือ แล้วก็ทำความสะอาดสะดือโดยใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ด โดยเช็ดจากจุดที่เริ่มต้น แล้วก็วนเป็นวงกว้างออกไปเรื่อยๆ แล้วก็ทิ้งก้อนที่สองเช็ดซ้ำ วนเป็นวงกว้างออกไปเรื่อยๆ แล้วก็ทิ้ง ก็เป็นอันดูแลทำความสะอาดเด็กเสร็จ หลังจากนั้นเราจะทำการห่อตัวเด็ก การห่อตัวเด็กในที่นี้เราจะใช้หุ่นเด็กแล้วก็ผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้า จะเป็นผ้าเช็ดตัวหรือผ้าอ้อมผืนใหญ่ก็แล้วแต่ว่าคุณแม่จะสะดวกใช้อะไร เราจะนำผ้ามาพับปลายส่วนหนึ่ง พอพับปุ๊บรูปร่างมันจะกลายเป็น ห้าเหลี่ยมขึ้นมาจากสี่เหลี่ยมจะเป็นห้าเหลี่ยมจะมีส่วนที่สั้นกับส่วนที่ยาวเราจะนำเด็กวาง โดยที่ ท่าที่หนึ่งจะห่อแบบห่อศีรษะเด็ก จะใช้เวลาที่เราต้องการเคลื่อนย้ายเด็ก ไปที่วอร์ดอื่นนะคะ เราจะหยิบ มาคลุมศีรษะเด็กให้แนบกับแก้มพอดี ปลายส่วนที่เหลือนี้เราจะพับกลับเข้ามามันก็จะเกิดรอยโค้งที่เข้ากับรูปหน้าเด็กพอดีส่วนที่เหลือเราก็จะ ตลบมาไว้อีกด้านหนึ่งเพื่อให้มือด้านนี้ของเด็กฟิกอยู่เด็กก็จะเคลื่อนไหวไม่ได้ผ้าส่วนที่ยาวเราก็จะทำการตลบมา เหมือนเมื่อสักครู่ก็จะได้รูปเข้ารูปหน้าเด็กพอดี ส่วนที่เหลือเราก็พับให้สวยงาม ส่วนปลายที่เหลือเยอะเราเก็บให้เรียบร้อย การเก็บชายผ้ามีสองวิธี วิธีแรกก็คือพับ กลับเข้าไปตรงๆแบบนี้ ก็ได้ กับวิธีที่สอง ม้วนชายผ้าตามรอยที่เราพับไว้เมื่อสักครู่ก็คือม้วนตามรอยเดิม แล้วก็เหลือปลายไว้สำหรับผูกมัดปม ก็ได้ แล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหน เด็กก็จะถูกห่อตัวอยู่ในผ้าที่เรียบร้อย วิธีที่สองเป็นวิธีการห่อตัวเด็กแบบเปิดศีรษะวัตถุประสงค์ก็เพื่อทำหัตถการแถวบริเวณศีรษะเด็กเช่นการให้น้ำเกลือการโกนผมเป็นต้นวิธีการจะคล้ายกับเมื่อสักครู่ก็คือพับผ้าสี่เหลี่ยมของเราพับชายหนึ่งเข้ามาก็จะกลายเป็นผ้าห้าเหลี่ยมใช้ผ้าด้านที่สั้น พับเข้ามาก่อน จะมีจะมีชายส่วนที่เหลือเราก็จะเหน็บไว้ใต้แขน อีกข้างหนึ่งของเด็ก ส่วนที่เหลือ ชายตรงข้ามที่มีผ้ายาวกว่าเราก็จะตลบกลับเข้ามา สามารถจัดให้เรียบร้อยสวยงาม เก็บชายผืนผ้าที่หนึ่ง ได้ เสร็จเรียบร้อย สามารถให้น้ำเกลือหรือกระทำหัตถการรอบศีรษะเด็กได้ การห่อแบบให้แขนข้างหนึ่งโผล่ออกมา จะเป็นแขนข้างที่ต้องไปทำหัตถการนะคะ วิธีการเราจะใช้ผ้าที่วางไปตามยาว ขอบผ้าอยู่บริเวณคอของเด็ก เก็บผ้าส่วนด้านที่สั้นกว่า นะคะ ซ่อนไว้ในแขนข้างหนึ่งของเด็ก อีกข้างหนึ่งก็ ถ้าเราจะทำหัตถการข้างนี้ เราก็จะเอาผ้า สอดใต้แขนเด็ก แล้วก็เก็บใช้ผ้าให้เรียบร้อย การห่อแบบเปิดหน้าท้อง นั่นก็คือแปลว่าบริเวณส่วนนี้ของเด็กอาจจะต้องมีการทำหัตถการ เช่นตรวจสะดือ หรือตรวจความผิดปกติอย่างอื่น วิธีการห่อเราก็จะวางผ้า ไปตามตัวเด็ก ชายผ้าจะอยู่บริเวณคอเด็กพอดี เราจะเก็บชายที่หนึ่งมา ที่แขนของเด็ก ด้านนี้ก็เก็บมาที่แขนของเด็ก เพื่อทำการล็อก ล็อกตัวเด็ก ล็อกแขนไม่ให้แขนมารบกวนบริเวณช่วงท้อง ตรงผ้าข้างล่างเราก็เก็บตามปกติ ส่วนขาเราอาจจะปล่อยไว้ หรือเราอาจจะเอาผ้าส่วนที่เหลือนี้ตลบขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ นี่ก็คือทำหัตถการบริเวณท้องของเด็ก